ในวันนี้เป็นวันเกิด วันที่เธอได้เกิดมาใช่ไหม ฉันคงไม่มีอะไรมากมาย นอกจากอวยพรให้เธอ อยากจะขอดาวจากฟ้าจากดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี อย่ามีเรื่องร้าย ให้เธอโปรดจงโชคดี ฉันขออะไรบางอย่าง ฉันขอเพียงสักอย่างจากเธอได้ไหม ในวันที่ไม่มีฉันข้างกาย ดูแลตัวเองให้ดี โลกยังหมุนเวียนเปลี่ยนผัน และตัวของฉันไม่อาจอยู่เคียงข้างเธออย่างนี้ ฉันอยากจะขอเมื่อไม่มีฉัน ดูแลตัวเองให้ดี เย้ สุขสันต์วันเกิดนะลำยอง ขอให้มีความสุขมากๆ ทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ นุ่นไม่มีของขวัญจะให้นะ เพราะอยู่ไกลเกินที่จะซื้อเราไปให้ได้ ก็เลยร้องเพลงให้ฟัง หวังว่าจะชอบนะจ๊ะ แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขมากๆ ในวันนี้ในวันเกิดตัวเองนะ อย่าลืมไปทำบุญด้วยล่ะ บ๊ายบาย